ตอนนี้มีคำถามแบบนี้แหละ ว่าโอกาสของพลเอกประวิตรกับโอกาสของพลังประชารัฐใครมากใครน้อย เอาแรกเลยโอกาสของพลเอกประวิตรเป็นนายก
โอกาส
น้อย
น้อยไหม
น้อย
น้อยเลยเหรอ
น้อย น้อยไม่ใช่น้อยธรรมดาน้อยมาก
น้อยมากๆ
ในสี่ท่านเนี่ยอันดับสี่ไหม
อันดับท้ายสุดครับ
อันดับสี่แหละ โอกาสของพลังประชารัฐในการร่วมรัฐบาล
มาก
มีมากกว่า
มากกว่าเลย
ยังมีมากกว่าเยอะ
โอ้โห
นี่ เมื่อกี้พี่ช้างใช้โอกาสรัฐประหารน่ะตกลงมันจะรัฐประหารรัฐบาลหรือรัฐประหารในพลังประชารัฐ
น่าจะเกิดก่อนรัฐบาลแล้ว
ก็น่าจะรัฐบาลในพลังประชารัฐก่อน
น่าจะมีเกิดรัฐบาล เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าตอนนี้ถ้าพลังประชารัฐร่วมรัฐบาลเนี่ยเขามีการคุยแล้วนะ
ครับ
ว่ากระทรวงไหนให้กับพลังประชารัฐ
มีแล้ว
นี่เลยเหรอนี่เลยเหรอโอ้โห
โดยไม่มีปอป้อมนะ
ไม่มีปอป้อมนะ
ไม่มีปอป้อมเนี่ย
มหาไทย
กระทรวงมหาดไทยกระทรวง
และ
กระทรวงเกษตรครับ
เกษตร
ได้สองกระทรวงใหญ่เลยเหรอ40 เสียงนี่นะ
40 เสียง2กระทรวงใหญ่ปกติ40
โอ้
เสียงอาจจะได้ 3-4 กระทรวงนะ3กระทรวงนะ
แต่อันนี้
มีรัฐมนตรีช่วย
เอาแค่2กระทรวงพอ
ใช่ไหม
เพราะแลกกันว่าไม่เอากระทรวงอื่น
เห็นไหมล่ะคุณรู้ไหมว่าใครดิว
โอ้นี่กระทรวงใหญ่นะ
โอ
ม้หาไทยและเกษตรนี่
ย
ถูกต้อง
แสดงว่าตอนนี้ก็คุยกันไกลแล้วไกล
โยม
โอ้
คือโอกาสมากว่าพลังประชารัฐจะเข้าร่วม
นี่
ไม่ใช่กรณีลุงป้อมเป็นนายกนะพลังประชารัฐจะเข้าร่วม
ไม่ ในสมการนี้ไม่มีชื่อลุงป้อม
คือ สมการนี้ไม่มีชื่อลุงป้อมลุงป้อมถอยกลับบ้านแต่เป็นการถอยทัพอย่างคนมีชัย
ไม่ใช่เหรอ
ครับ ถอยทัพแบบเสือไม่กัดด้วย
นี่คือโอกาสของนายกคนที่30ซึ่งก็อยู่ใน4ท่านนี้นะว่าใครมีโอกาสมากใครมีโอกาสน้อย